สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินทำเลธุรกิจแปลงเล็กๆค่ะ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอจาน ตั้งอยู่ตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านหน้าของที่ดินติดถนนทางหลวงชนบทพชสี่ศูนย์หนึ่งสี่ หน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เมตร อยู่ตรงข้ามสหกรณ์ข้าวเพชรบูรณ์ค่ะ ภายในที่ดินมีบ้านปูนหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็สร้างเป็นเพิงพักที่นี่ทำการเลี้ยงไก่ชนค่ะ ด้านหลังของที่ดินติดทางสาธารณะเรียบคลองน้ำ ที่ดินสูงเสมอถนน อยู่ใกล้กับตลาด ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อชื่อดังค่ะ เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์เพียง ห้า กิโลเมตร เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคาสามารถพูดคุยต่อรองตรงกับเจ้าของได้ สนใจนัดชมพูดคุยต่อรองราคากันได้ค่ะ